เกิดข้อร้องเรียนในการรื้อคันหินกั้นตลิ่งรวมถึงถมดินของนายทุนค่ะเป็นการถมดินล้ำเข้าไปในลำคลองสาธารณะในเขตเทศบาลตำบลสิชลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะผลจากการถมดินทำให้ที่ดินของฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นทั้งของประชาชนรวมถึงของราชการถูกกัดเซาะค่ะ มีข้อมูลอ้างอิงนะคะว่าพบการกระทำแบบนี้ในพื้นที่อีกหลายจุดเลยทีเดียว ที่ดินริมคลองสิชลซึ่งเป็นลำคลองที่ไหลออกสู่ปากน้ำสิชลในเขตเทศบาลตำบลสิชลอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้ตรวจสอบพบว่าเจ้าของที่ดินมีการรื้อคันหินกันการกัดเซาะตลิ่งแล้วก็ถมดินลึกเข้าไปในแนวคลองประมาณ ยี่สิบ เมตรจากความกว้างของลำคลองเดิมประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ ทำให้คงเหลือพื้นที่น้ำไหลผ่านไปแค่ สามสิบ เมตร มีการถมดินเป็นแนวยาวแบบนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะคะ ในวงวชิระโอวรารินทนายความผู้รับมอบอำนาจจากลูกความซึ่งเป็นเจ้าของแปลงที่ดินที่ได้รับความเสียหายระบุว่าที่ดินที่ได้ดำเนินการถมดินลงไปในลำคลองเขตเทศบาลตำบลสิชลเป็นของนักธุรกิจรายใหญ่ในอำเภอสิชล การดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้ที่ดินของลูกความที่อยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งอยู่ในเขตของเทศบาลอบตสิชลถูกกัดเซาะอย่างรุนแรง เมื่อเข้าตรวจสอบพบว่าการถมดินดังกล่าวแล้วเสร็จก่อนที่จะมีการยื่นขออนุญาตกับทางเทศบาลตำบลสิชล และเมื่อยื่นหนังสือทักท้วงไปแล้วพบว่าจนถึงตอนนี้ทางเทศบาลยังไม่มีการอนุญาตให้เจ้าของที่แปลงดังกล่าวดำเนินการแต่อย่างใด และมองว่าการถมดินลงมาในคลองถือว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินของราชการด้วย นอกจากนี้ยังตรวจสอบการระวางที่ดินพบว่าที่ดินแปลงนี้ที่อยู่บนตลิ่งเป็นนสสามกแต่ว่าสภาพพื้นที่จริงเป็นลำคลองสาธารณะโดยสมบูรณ์มานานนับสิบปีไม่พบว่ามีการหวงกันสิทธิ์เป็นที่ทางน้ำสาธารณะจึงถือเป็นสมบัติของแผ่นดินตามกฎหมายไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถมที่ดินจนทำให้ทางน้ำเปลี่ยนสภาพไป
อ่า น้ำครบ มาแนะนำ
ทนายความยังระบุด้วยว่าเมื่อไม่มีการดำเนินการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากนี้จะไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนในประเด็นการถมดินลงไปในลำคลองและการรื้อทำลายคันหินกั้นตลิ่งไว้ก่อน ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาทรัพย์สินของทางราชการอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ทนายความยังระบุนะคะว่าในพื้นที่ใกล้เคียงกันกับการขุดดินมีการถมดินขวางลำคลองลำเหมืองสาธารณะปิดทางน้ำแล้วก็ปลูกปาล์มน้ำมันอีกหลายจุดโดยที่ไม่มีการดำเนินการใดๆจากหน่วยงานที่รับผิดชอบค่ะ